เอ้า บัดนี้มาฟังเรื่องเซียงเมี่ยง ขอหยิบยกเอาตอนเซียงเมี่ยงขี้ตั๋ว ผู้ใดผู้ใดเขาก็ฮู้ เขาก็ซากันแล้วว่าเซียงเมี่ยงนี่ตั๋วเก่ง ผู้ใดเว้านำบ่ได้ ถืกเซียงเมี่ยงตั๋วเบิด แม่ใหญ่อันนี้ก็คือกัน มาแต่นาพอดีมื้อนั้น หาบกะคุมา ย่างกายเซียงเมี่ยงก็ฮู้ว่าเซียงเมี่ยงขี้ตั๋ว บ่สนละ ย่างกายเฉย ย่างมาฮอดโดนเติบบัดนี้
เซียงเมี่ยง มานี่กันดู มานี่จักคราวกันนะ
ว่าซั่น เซียงเมี่ยงก็แม่นหยังล่ะแม่ใหญ่
มานี่ มึงไปหาตั๋วคนทางใด เขาได้ยินข่าวว่ามึงไปหาตั๋วคนมานี่ ว่าซั่น ตั๋วกูเบิ่งกันนะ ว่าซั่น
โอ้ย บ่ได้หาตั๋วไผเด้ล่ะแม่ใหญ่ ซั่น มีแต่คนเด้ล่ะมาให้ตั๋ว ซั่น
ตั๋วกูเบิ่งกันนะมึงอะ
ตั๋วอิหยังล่ะแม่ใหญ่
ตั๋วกูลงส้างนี่แหล้ว คันว่ามึงเก่ง
ว่าซั่น โอ้ย ตั๋วลงส้างไผสิตั๋วได้ เขามีแต่ตั๋วขึ้นส้างกับตั๋ว ตั๋วลงส้างบ่มีดอก ซั่น
ซั่นติ นี่ ตั๋วขึ้นส้างกับตั๋ว ตั๋วกูขึ้นเบิ่งกันนะมึงบัดนี้
ว่าแล้วแม่ใหญ่ก็ก้องก้อยแล้วบัดนี้ ลงส้างทันทีเลยบัดนี้ เซียงเมี่ยงก็ยืนเบิ่งอยู่ พอลาวลงไปปั๊บโลด
เอ้า มึงตั๋วกูขึ้นบัดนี้ ตั๋วแม่ ตั๋วกูขึ้น
ว่าซั่น บักเซียงเมี่ยงก็หัวขวัญ โอ้ย แล้วแต่เจ้าขึ้นบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ ซั่น ข้อยตั๋วลงแล้วบัดนี้ ว่าซั่น อยากนอนในหั่นก็นอนซะติ ข้อยสิเมือบ้านดอก แม่ใหญ่นั่นท่าสิคิดได้ว่า
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ตั๋วกูคักกูแน่เนาะ ตั๋วกูลงส้างแล้ว มากูขึ้นทำแม่ เฮ็ดจั่งใดกูสิขึ้นได้แล้วบาดนี้
บักเซียงเมี่ยงก็หัวขวัญย่างเสย
บักห่ามึงเอ้ย บักเซียงเมี่ยง
ดิ้นตับตับตับ ลาวสูนให้เซียงเมี่ยงบัดนี้ ขึ้นจากส้างมาแล้วบัดนี้
บักเซียงเมี่ยง อย่ามึงเฮ็ดกูคักนะ ว่าซั่น มาสูนแท้น้อบาดนี้ สูนแท้น้อ เซียงเมี่ยง ห่าตำตับตำปอดมึง
ขึ้นมาแล้วบาดแม่ใหญ่ก็เลย สูนบักไงลาวก็เลย โอ้
ย ถืบตีนตับตับ บักเมี่ยง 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 กูสิจื่อไว้ กูสิจื่อไว้
พ่อใหญ่อันนี้ก็คือกันบาดนี้ ฟันฟืนป๊อกป๊อกอยู่ข้างทางนี่ละ บังเอิญเซียงเมี่ยงก็ย่างมาพอดี ห้วย เซียงเมี่ยงมึงสิไปไส เขาคือว่ามึงตั๋วเก่งแท้ ตั๋วกูก็ได้ โอ้ย เจ้าสิมาเว้าเล่นเว้าหัว ลูกเจ้าตกเฮือนเป่าน้ำอยู่พุ้น หาละฟ้าวเมือไปหยัง ห้วย แม่นบ่เมี่ยง ว่าซั่น ไปแล้วบาดแล่นที่ลี่ที่ลี่ บ่ได้สนผู้ใดแล้ว ได้ยินว่าลูกตกเฮือน ฟ้าวนำลูกอย่างเดียว แล่นมาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ เห็นแต่ลูกนั่งเล่นง่อมๆ อยู่ เมียเลยถาม เอ้า เจ้าคือแล่นตาตี่ตาลานแท้เฒ่า ว่าซั่น เอ้า บักเซียงเมี่ยงคือว่าลูกเฮาตกเฮือนซั่นน่ะ
โอ้ย
เจ้าถืกบักเซียงเมี่ยงตั๋วแล้วตั๋วนั้น <laughs> ถ้าลาวสิคิดได้บาดนี้ โอ้ย พออยากไห้อยากหัวบาด บักเซียงเมี่ยง เสียลูกบักเซียงเมี่ยงแล้วลาวก็เลย ข่าวบักเซียงเมี่ยงดังไกลเด้อบาดดังไปฮอดหูพญาพุ่นแล้วบาดนี้ พญาคิดสิตั๋วเซียงเมี่ยงแล้วปรึกษากับพวกทหารเสนาล่ะบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิตั๋วเซียงเมี่ยงได้ท่าน พากันตดใส่บั้งไว้แล้วบาดนี้เฮาสิต้องไปให้บักเซียงเมี่ยงดมท่าน พอได้คิดได้แล้วก็ออกเดินทางแล้วพญากับเสนา ไปข้ามดงข้ามป่าไปแล้วบาดนี้ตามหาบักเซียงเมี่ยง ถือบั้งตดล่อนแล่มไปแล้วพญา ส่วนเซียงเมี่ยงก็อยู่แถวนั้นละบ่ได้ไปไสดอก มื้อดีคืนดีก็หานอนเว็นนำเถียงนาแล้วมื้อนี้ก็คือกัน ขึ้นเถียงนาได้โอ้ยเถียงนี่เป็นตาเย็นดีเด้อ ส่วนพญาก็ เดินทางมาเรื่อยๆจนว่ามาฮอดมาเห็นเถียงนามันเถาะ พญาเลยบอกเสนาว่านี่ละเถียงนี่ละพักเซาก่อนซั่น โอ้ซั่นมีคนนอนอยู่พอดีซั่นเฮาต้องไปถามเบิ่งก่อนมันสิฮู้จักเซียงเมี่ยงบ่ ว่าแล้วถ้าเสนาก็พากันปลงพญาลงตัวบาด เสนาผู้หนึ่งเลยว่าเดี๋ยวถ้าอยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวผู้ข้าสิขึ้นไปถามมันเบิ่งก่อนว่ามันสิฮู้บ่ ว่าแล้วก็ขึ้นไปแล้วเสนา เฮ้ย โตเป็นไผมานอนอยู่นี่โตฮู้จักเซียงเมี่ยงบ่ บอกเข้ามาเดี๋ยวนี้ อันมีธุระอีหยังกับมันล่ะเซียงเมี่ยงกันน่ะ พญาเนี่ย สิเอาบั้งตดไปให้มันดมเห็นบ่พญาถือบั้งตดอยู่นั่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นมันเหยแล้วบ่คือบ่พากันดมเบิ่งแหน่ดมเบิ่งก่อนเหยแล้วปานนี้ซั่นจังใดข่อยจังสิบอกว่าเซียงเมี่ยงอยู่ไสคันตดบ่ทันเหยนั่นน่ะแต่ว่าข่อยว่ามันเหยเบิดแล้วดิตดไปหาดมเบิ่งซะก่อนกันน่ะซั่น เสนาก็ฟ้าวลงไปหาพญาแล้วบาดนี้ บอกพญาแล้ว หมอนั่นว่ามันเหยแล้วดมเบิ่งแนวหยังขะหน่อย แม่นจังซั่นติ ครับ ผมว่ามันสิเหยคือเขาว่าเด้ดมเบิ่งได้เป็นหยังโตดมเบิ่งหยังดอกคือสิไว้บักหน้าแหลมนี่บ่เบิ่ง โดยพญาดมก้อนรถขะหน่อยซั่นคือมึงบ่ซั่น อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเฮาดมก่อนก็ได้ซั่น พญาจับบั้งตดมาแล้วบาดนี้เซิ้นขะหน่อย เปิดบั้งตดออกว้ายพญาสลบเลยมันน่ะเสนาจับบั้งได้ก็เอ้ยสลบคือกันบาดมันเหม็น ส่วนเสนาอีกผู้หนึ่งบ่ทันได้ดมนี่ถือกินซื่อๆซักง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 ักลมทวนส่วนเซียงเมี่ยงเอาหัวขวนเสยแล้วบาดนี้โดนเติบเสนากับพญากับฟื้นขึ้นมาแล้วบาดนี้ เสนาได้บั้งตดก็สิย่างขึ้นมาบอกเซียงเมี่ยงตัวว่าตดบ่ทันเบิด ยังบ่แล้วซั่น ถือบั้งตดย่างขึ้นมาบั้งตดตดบ่ทันเหยซั่น เจ้าบอกได้ยังว่าเซียงเมี่ยงอยู่ไสซั่น โอ้ย ก็ข่อยนี่ล่ะเซียงเมียง ข่อยนี่ล่ะเซียงเมียง ว่าซั่น ฮะ นี่บ่เซียงเมียง ว่าซั่น ฝ่าบาท นี่บักเซียงเมียง นี่บ่บักเซียงเมียง เว้าส่ำนั้นพญาก็ล้มทวน เป็นลมอีกรอบที่สอง ส่วนเสนาอีกคนหนึ่งอะ
โอ้ย นี่บ่บักเซียงเมียง ถืกมันตั๋วจนได้เนาะห่าเอ้ย
เว้าส่ำนั้นก็เป็นลมคือกันแล้ว เสนาก็เลย ส่วนเซียงเมียงเห็นเสนาพญาเป็นลมแล้วก็ลอยหนีตั๊ว พวกนี้ถ้าที่ฟื้นขึ้นมาก็ โอ้ย เบิดเหี่ยเบิดแฮง พากันเดินทางกลับเท่านั้นแล้วบาดนี้ ถืกเซียงเมียงต้มภาพสามมันเข้าไป อ้าว จบเรื่องเซียง